โรงเรียนเวทีราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ขอต้อนรับคณะกรรมการติดตามประเมินผล เพื่อพิจารณาคัดเลือกโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ จังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนเวทีราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่ในเขตบ้านคำบุญมี หมู่ที่ 10 ตำบลอุดมพร อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีเขตพื้นที่บริการ 8 หมู่บ้าน คือ บ้านคำบุญมี บ้านคำชิ บ้านใหม่พัฒนา บ้านโพจุมพล บ้านโคกอุดม บ้านอุดมพร บ้านหนองบัวเงิน และบ้านนาดูน ปรัชญาโรงเรียน สิกขาวิรุณหิสัมปตา การศึกษาคือความเจริญงอกงาม คุณธรรมอัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ โปร่งใส ใส่ใจรับผิดชอบ ตามกรอบอุดมการณ์คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีขาว สีชมพูเข้ม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นจามจุรี พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธวิโมกข์ ข้อมูลทั่วไปของกลุ่มลูกเสือ โรงเรียนเวทีราษฎร์บำรุง เป็นสถานศึกษาที่ตระหนัก และเห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมลูกเสือที่ช่วยเสริมสร้างระเบียบวินัย และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ได้ดำเนินการขอจัดตั้งและได้รับอนุมัติให้เป็นกลุ่มลูกเสือโรงเรียนเวทีราษฎร์บำรุง เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ประกอบด้วยลูกเสือ 2 กลุ่ม รวมทั้งสิ้น 8 กอง ในขณะนั้น นายทองคำปาปะโข ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ทั้งนี้ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมลูกเสือ 3 ประเภท ได้แก่ ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ปัจจุบันมีนายรังสิตทรงเย็น ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน มีผู้บังคับบัญชาลูกเสือทั้งสิ้น 22 คน มีลูกเสือ 3 ประเภท รวม 357 คน ได้แก่ ลูกเสือสำรอง จำนวน 119 คน ลูกเสือสามัญ จำนวน 131 คน และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จำนวน 107 คน นอกจากนี้ยังมีการดำเนินกิจกรรมลูกเสือหน่วยพิเศษ จำนวน 4 หน่วย ประกอบด้วย หน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติด หน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยลูกเสือช่อสะอาด และหน่วยลูกเสืออาสากกต.ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2561 ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับคัดเลือกให้นำลูกเสือเข้าร่วมการชุมนุมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด จังหวัดหนองคาย ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนบกหวานวิทยา จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับคัดเลือกให้หน่วยลูกเสืออาสากกต.ปฏิบัติหน้าที่รณรงค์และช่วยเหลือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ในวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับคัดเลือกให้นำลูกเสือเข้าร่วมการชุมนุมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ลูกเสือจิตอาสาทำความดี ร่วมใจภักดี เทิดไท้องค์ราชัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ค่ายลูกเสือหนองญาติ จังหวัดนครพนม ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาช่อสะอาด ร่วมสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2562 โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับรางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 โดยกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2563 เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ร่วมใจไทย ปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน ปีพุทธศักราช 2563 รางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยนาคาโมเดล ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2563 ระดับภูมิภาค โดยสำนักงานครุสภา ปีพุทธศักราช 2563 ได้รับคัดเลือกให้หน่วยลูกเสืออาสากกต.ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก ณ หน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ในวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ปีพุทธศักราช 2563 เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต โดยความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 เข้าร่วมแข่งขันและนำเสนอผลงานระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 กิจกรรม ได้แก่ Best Practice ประเภทครูผู้สอน และกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา จากผลงานที่ดำเนินกิจกรรมลูกเสือมาอย่างต่อเนื่อง จริงจัง ภายใต้วิสัยทัศน์ การบริหารกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนเวทีราษฎร์บำรุง คือ ส่งเสริม สนับสนุนการบริหารงาน และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ และพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2544 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ส่งผลให้กลุ่มลูกเสือโรงเรียนเวทีราษฎร์บำรุง ได้มีโอกาสร่วมจัดแสดงผลงาน และนำเสนอผลการดำเนินกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษาในหลายโอกาส เช่น การประเมินวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ ของดร.รอ.ตาพงษ์ฤทัศน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรเขต 1 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 การประเมินวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เชี่ยวชาญ ของนายพันยูภูริศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรเขต 1 การประเมินรางวัลกตปนดีเด่นระดับประเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 เป็นต้น นอกจากนี้ ผู้บริหารและผู้บังคับบัญชาลูกเสือ โรงเรียนเวทีราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลด้านลูกเสืออย่างต่อเนื่อง ได้แก่ นายรังสิตทรงเย็น ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร ประจำปีพุทธศักราช 2560 และรางวัลเหรียญทอง โครงการขับเคลื่อนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สู่วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ และพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2563 นายวิทยานาสลิงคาร ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน ประจำปีพุทธศักราช 2555 และรางวัล Best Practice ประเภทครูผู้สอน กิจกรรมถอดบทเรียน โครงการโรงเรียนสุจริต นางสาวปิยนุชภูมาศได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทครูผู้สอน ประจำปีพุทธศักราช 2560 ว่าที่ร้อยตรีเสรีทองคำได้รับรางวัล Best Practice ประเภทครูผู้สอน ประจำปีพุทธศักราช 2562 รางวัลผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2562 รางวัลผู้วิจัย และส่งผลงานวิจัยเข้ารับรางวัลวิจัยของคุรุสภา ประจำปีพุทธศักราช 2563 รางวัล Best Practice กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา และรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2563 นางสิรินาถทองคำ ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน ประจำปีพุทธศักราช 2563 ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับฟังการนำเสนอผลการดำเนินการของสถานศึกษา เพื่อขอรับคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ขอเรียนเชิญค่ะ